สวัสดีพี่น้องหมู่หมูครับ วันนี้ผมมาจัดส่งสินค้าอยู่ที่จังหวัดลำปางครับผม เก็บปลายทางเหมือนเดิมครับผม วันนี้จะพามาดูการสร้างโรงเรือนของพี่ชาย ทางอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางกันครับ ว่าเขาสร้างแบบไหน สร้างแบบบ้านๆแต่มาตรฐานสูงมากครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ วันนี้จัดส่งหก กรงตั้งพื้นนะครับรางอาหาร เก้าใบขนาดใหญ่ขนาดเล็กแปดใบ จัดส่งเก็บปลายทางค่าน้ำมันผมคิดแค่ หนึ่งพัน บาท จากชัยภูมิมา ลำปางห้าร้อยกว่าโลครับขาเดียว เดินทางประมาณแปดชั่วโมง ไม่ได้คิดเยอะครับ การเที่ยวคือกำไรนั่นแหละครับ ตัวนี้จะส่งเรียบร้อยครับ หกกรง รางอาหารเล็กนะครับทำไมวางแบบนี้เดี๋ยวผมมีคำตอบนะครับว่าทำไมวางแบบนี้ไว้ก่อน โอเค สินค้าครบถ้วนหกกรงนะครับ ขอบคุณพี่ชายมากๆครับที่ติดต่อสอบถามเข้าไปนะครับ มาส่งครับผมอยากมาเที่ยว จังหวัดลำปางนะครับ ความฝันเล็กๆน้อยๆว่าลำปางจะหนาวจริงไหม ยังยังไม่หนาวครับยกรางหนัก ไม่หนาวเลยครับเหงื่อแตก ตัวนี้จัดส่งนะครับแล้วจะพามาดูการสร้างโรงเรือนของพี่คนนี้ครับว่าเขาสร้างกันแบบไหน ใน จังหวัดลำปาง ตัวนี้พี่แกสร้างแบบ ฉบับของแกเองนะครับก่อสร้าง การระบายน้ำนะครับจะอยู่ด้านข้างๆการเทพื้นจะเททีละห้องครับพื้นจะต่างกัน มีการทับหลังระบายอากาศ อิฐสีก้อนเหมือนกันครับ เป็นเสาไม้สักนะครับกับ หลังคากระเบื้องมีบ่อ ทิ้งระบายน้ำนะครับ แล้วแต่ว่าพื้นที่จะเรียกบ่อบ่อนี้เป็นบ่ออะไรนะครับบ่อซึมบ่อแล้วแต่เรียกครับผม ตัวนี้เป็นท่อทิ้งน้ำเสียนะครับ รับช่อง ระบายอากาศมีทุกห้องครับ ห้องหมูขุนนะครับเป็นลักษณะยาว ประมาณเจ็ดเมตรห้าสิบ กว้างสามเมตรครับผมตัวนี้เป็น เลี้ยงแม่พันธุ์เลี้ยงด้วย แล้วก็คลอดด้วยนะครับกว้างสองเมตรยาวสามเมตร ตัวนี้ทำเป็นล็อกเป็นล็อกไว้ครับ ที่ยังไม่ติดตั้งก็คือพี่ชายแกจะเอา กรงที่ผม มาส่ง เอามาใส่ แล้วเทปูนทับนะครับ พี่แกต้องการ ไม่เคลื่อนย้ายนะครับ เสาหล่อเองครับ เสา หน้าหกนะครับ แล้วก็ หิน แถวนี้เป็นหินลักษณะแบบนี้ครับ เทคานทุกห้องครับ ดูคาน ได้มาตรฐานมากครับ มีที่กกหมูน้อยที่จับหมูน้อยเรียบร้อยครับ เสาหล่อเองหน้าหกนะครับ ไม้สัก จังหวัดลำปางขึ้นชื่อไม้สักอยู่แล้วครับไม้สักเยอะมาก กระเบื้องใหม่ นะครับ พี่แกสร้างได้ฝีมือมาก การวางแผนคำนวณเองจัดการเองกับพ่อ ยังไม่จบครับเดี๋ยวผมมีอะไรมาฝากนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับครอบ ของพี่ชายจะอยู่ไม่ไกลกับวัดเฉลิมพระเกียรติหรือ ที่ทุกคนคุ้นคุ้นชินก็คือ วัดหลวงพี่แจ๊ส สี่จี นะครับ เราขึ้นมาสูงขนาดนี้ เราอยากให้ดูบรรยากาศการขึ้นมากนะครับ บรรยากาศสวยมาก ผมรับประกันนะครับ ห้าดาว บรรยากาศการขึ้นนะครับ ขึ้นบันไดประมาณห้าร้อยสี่สิบเมตร นะครับ ไม่ใช่ทางตรงนะครับเดินขึ้นเป็นชั้นเป็นชั้น ขึ้นยาก ไม่ยากครับผมถ้าเตรียมตัวมา ถ้าใครจะมาเตรียมเตรียมตัวฟิตร่างกายดีๆครับ ขึ้น สบายลงสบาย แต่ถ้าไม่ฟิตร่างกายมาก็ ผมรับประกัน <laughs> อาจจะไม่ถึง ไม่ถึงแน่นอนครับอันนี้ผมขึ้นไปคนเดียว คนที่มาด้วยขึ้นไม่ไหวครับ บรรยากาศ สวยงามครับ แหมอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วเจ้า อีกนิดเดียวครับผมแต่สำหรับผมแล้วไม่นิดครับ ไกล อีกไกลเหมือนกันครับผม เดินขึ้นพักนึงครับผมใช้เวลาในการเดินทาง นะครับ ไปทางขวาครับผม เดินขึ้นไปเรื่อยๆครับไปกัน ตอนนี้ จะถึงแล้วครับผม ผู้พิชิตยอดเขาสำเร็จท่านคือผู้ชนะและบารมีสูงสาธุสาธุสาธุ ถึงเรียบร้อยครับผม ไปดูบรรยากาศกันอีกทีครับว่าจะเป็นยังไง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงก็ทำคลิปไปเรื่อยๆครับ เคาะระฆังสามที ทีแรกไม่เป็นไร ทีสองตีหำเจ้าของครับ ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวเราไปขอพรกัน บรรยากาศสุดยอดครับ รับประกัน นี่แหละครับ สิ่งที่ต้องมา กำไรคือตรงนี้ครับ บรรยากาศสุดยอด ยังไงฝากร้านด้วยครับผม เก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำครับ จะใกล้จะไกลไปได้หมดครับผม พี่ชายคนนี้ไม่มีมัดจำ เก็บปลายทาง ค่าน้ำมัน หนึ่งพัน บาท ขาดทุนเยอะครับ แต่กำไรอยู่ตรงนี้แหละครับ ความสวยงาม สวยงามมากครับ ยังไงฝากด้วยครับผม เพจเล็กๆนะครับ ชัยบูรณ์ฟาร์ม โทรมาปรึกษา โทรมาถามได้ครับ แม่พันธุ์ อาการสุกรเป็นยังไงนะครับ ต้องใช้ยาตัวไหนอะไร สินค้าเป็นอะไร สินค้าตัวนี้มีไหม สั่งทำได้ไหม สอบถามได้ครับ โทรมาสอบถามกันดีกว่านะครับ ยังไงฝากด้วยครับผม เก็บภาพบรรยากาศเล็กๆมาน้อยน้อยๆมาให้